หน้าแล้งนะครับ ผมจะใช้ เปลือกมะม่วงครับ ในการเลี้ยงแพะ ก็คือ จะลดปริมาณการตัดกระถินลงครับ แล้วเราก็มาใช้ เปลือกมะม่วง ให้มันกินเพื่อที่จะให้มัน ดักท้องครับ ให้มันอยู่ได้ กระถินก็หายากแล้วครับช่วงเนี้ย ก็คือแถวบ้านผมเนี่ยเขาจะ ทำส้มแผ่นกันไง แล้วเขาก็ซื้อมะม่วง มาทำกัน วันหนึ่งก็ได้เยอะครับ มี เอาง่ายๆว่าเขาปอกกันทุกวันครับ มะม่วง ช่วงนี้ก็จะเป็นมะม่วง แก้วขมิ้นครับ ดูดิมันชอบกินมากเลยครับ ถ้าวันไหนมันไม่มีเปลือกมะม่วงเนี่ย ร้อง ร้องลั่นเลยครับ ไม่ว่าตัวเล็กตัวน้อยกินหมด ถามว่า ขี้ไหลไหม คือมันกินกันจนชินแล้วไง มันก็จะไม่มีอาการขี้ไหลหรือว่า ขี้เหลว มันจะมี เปลือกมะม่วง เปลือกสับปะรด แล้วก็พวก เปลือกแตงโม ตามร้าน ผลไม้ครับที่เราไปเอามาไว้ มันกินกันจนหมดนะครับ กลุ่มนี้ก็จะเป็น เปลือกกล้วย ตามร้านกล้วยทอดนะครับ แต่กล้วยเนี่ยจะชอบ กล้วยสับปะรด เราเอามาเข้าเครื่อง เครื่องโม่ มันก็จะเป็นชิ้นเล็กๆกินหมดเลยครับ แล้วก็ลดปริมาณการตัดกระถินได้เยอะครับ ไม่งั้นไม่พอให้มันกินแน่นอน ก็แพะห้าสิบกว่าตัว เปลือกผลไม้ประมาณ ประมาณ เจ็ดสิบโลได้ครับ รวมทุกอย่างแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นเปลือกกล้วย เปลือกสับปะรด เปลือกมะม่วง เปลือกผลไม้ทุกชนิดครับ ประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบโลต่อวัน เพราะว่าแพะมันเยอะครับ ไม่งั้นเราก็อยู่ไม่ได้ ยิ่งช่วงนี้ราคาแพะก็ไม่ค่อยดีครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ ร้อยสิบบาท อาจจะบางที่นะ บางที่สูงถึงร้อยสิบบาท บางที่ต่ำถึงเก้าสิบ แต่ผมก็ไม่มีขายครับช่วงเนี้ย มีแต่ชุดน้อยๆกำลังเพิ่งเกิด ชุดนี้ก็ประมาณเดือนหนึ่ง น่าจะได้ประมาณเกือบสิบโลแล้วแหละ ใช้นมโรงเรียนป้อนอยู่ครับตอนนี้ นี่ก็เป็น เนี่ยถ้ารุ่นนี้ขายได้แล้วนะเนี่ย ตัวเนี้ย ข้างบนนะครับ สวยด้วยตัวเนี้ย กินกัน หูดับตับไหม้ครับ หาให้กินไม่ทันก็แย่ครับ หน้าแล้ง เหนื่อย แต่ดีว่าพื้นที่ผมเนี่ยมีอยู่สามคอก แต่ผมเป็นเจ้าเดียวที่ตัดกฐินเลี้ยง ส่วนมากเขาจะเลี้ยงวัวเลี้ยงอะไรกันครับ ก็ไม่มีใครมาแย่งตัดกฐิน ถามว่า พอกินไหมในช่วงแล้งนี้พอครับ แต่อาจปริมาณจะน้อยลงเรื่อย น้อยลงเรื่อย แต่ผมก็มีทั้ง ทางด้านนู้นก็จะมีหญ้าแพงโกล่า แล้วก็ เดี๋ยวพาไปดูครับ นี่เราก็ล้อมไว้เป็นสระครับ มันก็วิ่งตามอยู่รอบสระนี่แหละ ล้อมง่ายๆครับ แผงไม้ ทำแล้วก็มีลวด ลวดไฟฟ้านะ เปิดเป็นบางวัน ทางนี้ก็จะปลูกหญ้า หญ้าเนเปียไว้ กินดีครับ อันนี้เป็นชุดใหม่ ตอนแรกผม มันโตแล้วผมก็โละมาให้มันกินไง ชุดนี้เป็นชุดเพิ่งแตกได้ประมาณสัก ยี่สิบวันได้แล้วครับ ว่าจะเอาขี้แพะมาใส่อยู่ ก็เปิดรดน้ำให้ตลอด ก็คงได้ตัดสักเดือนหน้า ให้กินประมาณวันละ สี่กะมังครับ เพราะว่ากฐินก็คงได้ตัดน้อยลง เราก็ต้องใช้ยาอย่างอื่นเสริม เนี่ยกิ่งกฐิน ช่วงนี้เขาก็ ทุกพื้นที่ครับ ลดการเผาทุกชนิด แต่เราก็ ต้องหลบเลี่ยงครับ อาจจะเผาช่วงตอนเย็นๆอะไรอย่างเงี้ย ประมาณอาทิตย์ละครั้ง นี่ร้องจะกินนม กินไม่รู้จักอิ่มครับชุดนี้ กำลังน่ารักเลย ตอนเย็นๆก็จะมีเด็กมาให้นมแพะ มากันทุกวัน จะมีประมาณเจ็ดตัวครับ ป้อนนมอยู่ เอ่อ ว่าด้วยเรื่องการ ฉีดยาถ่ายพยาธิกรอกยาถ่ายพยาธินะครับ ชุดหลังเนี่ยมาเนี่ยผมใช้ ให้ยาพยาธิก็คือเดือนละครั้ง ตอนแรกขนฟูเลยครับ ขนแบบฟูหยอง พอเรามาทำโปรแกรม เดือนละครั้งเนี่ย ขนสวยขึ้นเลยครับ แต่ จะหนักในช่วงแรกก็คือ มกรา มกรานี่จะให้สอง สองรอบก็คือ วันที่หนึ่งมกรา แล้วก็ วันที่สิบสี่ สิบห้า ก็คือเดือนนั้นจะให้สองครั้ง แล้วถัดมาเป็นกุมภาก็จะให้ครั้งหนึ่ง ก็ เดือนหน้าก็เป็น มีนา ก็จะสลับไป ฉีดครับ ก็ ฉีดกรอกสลับกัน แล้วก็รู้สึกว่า ลูกแพะที่ออกมา หลังจากการทำ เอ้ย ทำยาถ่ายพยาธิก่อนที่แพะจะคลอดลูกเนี่ย รู้สึกว่า แพะลูกแพะเนี่ย เกิดมาขนจะไม่หยองเลยครับ ขนไม่หยิกไม่หยอง ขนจะเรียบ แล้วก็ลูกออกมาตัวโต แต่ถ้า ให้ยาถ่ายพยาธิไปแล้วใช่ไหม ในรอบเดือนนั้นเราให้ไปแล้ว แล้วขนมันยังไม่สวยเนี่ย อีกสัก เจ็ดวันก็ได้ สิบห้าวันก็ได้ เราก็ให้อีกทีหนึ่ง เพื่อซ้ำมัน เน้นเป็นบางตัว แล้วก็ฉีดยาบำรุงช่วยไปมั่งอะไรเงี้ยครับ เน้นทำเป็นบางตัว ถ้าตัวไหนไม่ดี ขนไม่สวยอย่างเงี้ย ก็ทำเป็นบางตัว แต่ถ้าตัวไหนขนสวยแล้วก็ ครั้งเดียวครับ เดือนละครั้ง กรอก สลับฉีด ยาก็จะมีหลายตัวครับ ไม่ว่าจะเป็น ไอเวอร์เมกเอฟ แล้วก็สลับกับ ยากรอกก็จะเป็นพวก อะเบนดาโซ มีมีหลายตัวให้เล่นครับ ลองเล่นสลับกันไป ลองต้องปรึกษาร้านยาครับ บางทีมันก็พยาธิก็เกิดการดื้อยาได้ ก็มีผู้ที่ชำนาญ การทางด้านด้านนี้นะครับ ใน Facebook ในกลุ่ม ผู้เลี้ยงแพะเนี่ยเยอะมาก เราก็ต้องศึกษาครับ เพราะว่าลองเข้าไปถามดูไม่มีใครห่วงวิชาหรอกครับ อย่างตัวเนี้ย เดือนเนี้ย กรอกไปแล้วฉีดไปแล้วเนี่ย ถ้ายังไม่ดีขึ้นอีก ก็อาจจะต้องฉีดยาบำรุง แล้วก็ถ่ายพยาธิอีกรอบหนึ่ง เน้นเป็นตัวๆไปครับ อันนี้เพิ่งออกได้ประมาณ ห้าวันละ นี่ครับ ลูกมันจะออกมาจะขนอย่างเงี้ยครับ ขนเลื่อม เรียบเลยครับ ไม่หยอง ขนไม่หยอง นี่คือแม่มันครับ ลูกมันดูดนมข้างเดียวต้องตอนเย็นต้องจับรีด มาดูดูให้ให้ดูชัดๆ น่าจะเห็นอยู่นะ แต่มันมีใหญ่ข้างนึงเล็กข้างนึง ลูกมันดูดข้างเดียว ตอนเย็นเราก็จะจับรีดแล้วก็ ใส่ขวดให้ลูกมันกิน ต้องคอยสังเกตแพะครับ คือมัน ถ้าขาดการดูแลเอาใจใส่เนี่ย ตายอย่างเดียวครับแพะ รอบๆก็ ไม่มีอะไรมากครับ วันหนึ่งเราก็ ให้รอบเดียวแต่ให้เยอะไปเลย มีอาหารให้กินหลากหลาย แล้วก็ที่เจอปัญหาอีกอย่างหนึ่ง ที่ผมใช้นะ ก็คือ จากประสบการณ์ของผมเอง ลูกแพะเนี่ยมันออกลูกมา ชุดที่ออกลูกมาเนี่ย มัน มีน้ำมูก ผมก็จะใช้ตัวนี้ครับ ประมาณครึ่งซีซี ออกซิไซคลีน ฉีด ติดต่อกันบ้าง เว้นวันบ้าง จากที่มีน้ำลูกน้ำมูกนะครับ ติดอยู่ที่ ตามจมูกเนี่ย ฉีด สามวัน จมูกแห้งเลยครับ แล้วก็อาการก็ดีขึ้น อย่างแพะตัวเนี้ย อย่างตัวนี้อ่ะ เป็นก็ใช้ ใช้ออกซิไซคลีน ฉีด วิ่งมาหา ถ้าเราไม่หมั่นสังเกตแพะมันก็จะ ตายโดยที่เราไม่รู้สาเหตุครับ เออแพะเป็นอะไรตาย เพราะเราไม่สังเกตมันครับ ช่วงนี้ก็ก็ไม่มีอะไรมากครับเป็นกำลังใจให้คนเลี้ยงแพะครับ ถึงราคาจะตกต่ำก็ตาม ไม่ว่าอะไรครับตอนนี้ หมูก็ลง วัวก็ลงส่งออกไม่ได้ เพราะเจอสารเร่งเนื้อแดงไปครับ ที่ผมดูใน ติ๊กต็อก นะ ที่ส่งออกไม่ได้ก็เพราะว่า เจอกลุ่มคนใช้สารเร่งเนื้อแดง มันก็เลยมีผลกระทบเป็นลูกโซ่ยาวมาเลยครับ แต่ราคาไม่ตกก็คือหัวอาหารครับ หัวอาหารขึ้น ราคา สัตว์ ลงมัน มันไม่สอดคล้องกันนะฮะ ก็ไม่มีเห็นมีใครมาดูแลเรื่องนี้ได้เลยครับ รัฐบาลก็ช่วยไม่ได้ ก็คงต้องเปลี่ยน ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ